เราจะกด S
นี่
หาตัว S นี่
เอส
ทุกคนกดตัว S กับ C แล้วก็ R
เวลาหมูจะกดอะไรนะ
เนี่ยของน้องนายใช่ไหม
อ่ะ
ฉันลงมาเป็นอย่างนี้
อันนี้อันนี้
C C cat
โอ๊ย
แล้วก็ A
อืม
C สาม
scratch
แค่ดี
อย่าพึ่งนะ H อันนี้ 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 อันนี้เลย
อืม
เริ่มเลย
มีใคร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 
อ้าว อันนี้
นี่ทำไมมันเป็นแบบเนี้ย
ว่า
กดอันที่มีเขาสีฟ้า
เราอยากทำอันไหนแบบเพิ่งเริ่มแรก
นี่เหรอ
อืมไม่ใช่
ที่พัเออ
อีกอันหนึ่งข้างล่าง
ที่ไอจีช่วย
อันนี้เลย
ทำอะไรดีนะอันนี้อันนี้
อ่ะอันนั้น อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกด อืม
ที่ไอจี
ได้แล้ว
แล
แล้วก็กดด้าน
้ว
อ่ะ
ล่าง
You have to have
จบแล้วดาวน์โหลดได้ด้วย
อ้าวไม่เก่ง
อ่ะของโมโมเอะอยู่ไหนคะ
ของโมโมเอะทำไปไหนทำไปแล้วค่ะเมื่อคืน
อ๋อตรงไหนได้แล้วนี่
อันนี้เหรอ
โมโมเอะทำไปแล้ว
นี่ใช่ไหม
ทำไปแล้ว
ของโม
อาจารย์อาจารย์เป็นเจ้าของ
อ่ะ เด็กๆคะ
อาจารย์เลื่อนได้
เด็กๆคะลองไปก่อนนะ อ่ะ
คือยังเราบอก
ที่พี่ไทจีบอก
มันมีอันนี้อันเดียวที่มีลูกทอง
ที่มันเป็นสีเหลืองเนี้ย ที่พี่ไทจีบอกโค้ด
โอ้
อ่ะแท็บโค้ดจะใช้สำหรับเลือกบล็อกโค้ดคำสั่งต่างๆที่จะนำมาเขียนโปรแกรมค่ะ
อยากได้ขนม ได้คนไหม
โดยจะแบ่งเงินเข้มไหน
เย้เดี๋ยวแมวบอกว่า
แล้วตรงไหน
อ่ะ
แม่โม่เนี่ยมันบ้านแมว
อันนี้นะ
อ่ะวิกเตอร์ก็กดล็อกตรงนี้แล้วเวลาวิกเตอร์จะเอาใหม่วิกเตอร์ก็กดตรงนี้
แล้วที่ที่
ฉันต้องเดินด้านหลัง
ของวิกเตอร์มันไม่ติดหน้าจอวิกเตอร์ก็กดตรงนี้ อ่ะเมลไว้ไหม
กดคลิกซ้าย
วิกเตอร์เพื่อนได้โอ้ยตัวนี้ติด
อ่
แล้วก็
ให้กับ
า
กดสีน้ำเงิน
ทับทิมเลือกแม่มด
อ่ะสีน้ำเงินนะสีน้ำเงิน
อาตอมอาตอมเลือกหาโพนี่สองตัวทำไมอะเสียงเอาเสียงเหมือนกัน
Be louder.
เอาเสียง
You should be louder.
พี่ไทยจีอยากเอาเสียง
อ่ะ เด็กๆคะ
โอ้แม่มด อยู่ด้านหลังแมวนะทำไมเอาสีฟ้า
เป็นอันเนี้ย
ทำไมอ่ะ
เป็นเป็นหุ่นยนต์
เอาเสียงไม่เป็นไรเสียงเสียงโดนแต่พี่เจอลูกแกดี
เอาไป A R อันนี้ดีกว่ามา
สีฟ้า
อยากเอาเสียงเหมือนใบฉลาด
สีฟ้า
นี่แค่ทำให้ดูเฉยๆ
อะไร
ไม่เปิด
มันมีเสียงไม้เหรอ
ถึงเวลาแล้ว
เอาอย่างนี้นะ
อืม
เมื่อกี้ไม่เอาเสียงเมื่อกี้มันได้ยินเสียง
ไปเรียนเซนุ
นี่เพื่อนเอาหมุนค่ะกดเอาค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้ก่อนนะ
ก่อนนะ
โหจังเล่นเล่นให้สแกนมือหน่อย
ว้าว
อะไรคะ
มันจะเล่นเกม
อ่ะ กด